สวัสดีครับ ดูดีมีสาระ มาพบกับพ่อพี่น้องอีกคลิปหนึ่งผมวันสบายสบายอากาศเย็นสบายครับ ตรงนี้ครับผม อยุธยาตรงนี้อีกครับ บึงพระรามครับข้างๆเป็น พะเนียดช้างครับ เป็น ตรงที่คนมาเลี้ยงช้างมานั่งช้างครับผม เดี๋ยว เมื่อนี้มีสิ่งแปลกๆครับ หรือว่าอาทิตย์นี้เป็นสิ่งแปลกๆคือว่าหนึ่ง ในเมืองนะครับเพิ่นจัดงานกับสี่วัดหนึ่งวังครับ คนนี่หลั่งไหลเข้ามาครับรถติดระนาวเลยโอ้โหเกินนี้ครับ การท่องเที่ยวถือว่าเป็นช่วงที่บูมมากครับ จะใกล้ๆสิ้นปีเนี่ยบูมจริงครับ คนมาเยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับว่ามีหยัง น่าสนใจน่าดู ส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไปเถอะอู้ครับ ไปดูช้างครับ ดูครับ ดูปริมาณรถกับคนครับ โอ้โหครับไม่ได้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดครับ ดูช้างครับ ช้างก็ได้ทำงานเต็มที่ครับ ถือว่าทำงานหาค่าอาหารครับ ก็เลยรับจ้างครับรับจ้างครับ ตรงฝั่งนู้นเป็นพะเนียดครับคุณบางคนอาจจะเคยมาครับ แล้วก็มีจุดให้เลี้ยงช้าง ช้างแสดงเลี้ยงช้างแล้วก็ ช้าง บริการนักท่องเที่ยวครับ คือว่าให้นั่งครับ เดี๋ยวเดินไปดูครับ เป็นวันที่ น่ายินดีครับกับการท่องเที่ยวในตัวเมืองอยุธยาเพราะว่า ปริมาณนักท่องเที่ยวนะครับ บอกตรงๆเพราะว่า เยอะมากครับ เยอะเยอะมากครับครับ เดี๋ยวครับผมขออนุญาตลบช้างครับเพราะว่า สองฝั่งเป็นช้างล้วนๆเลยครับ ครับ ดูจากการท่องเที่ยวครับมารอบนี้อ่ะ ถือว่าสิ้นปีนี้เป็นช่วงที่บูมจริงครับ หลังก็ต้องระวังครับ หน้าก็ต้องระวังครับ ตัวนั้นก็เป็น ศาลหลักเมืองครับศาลหลักเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เดี๋ยวรอบๆช้างนะครับ เดี๋ยวดูมุมนู้นครับ ข้างหลังกันมาครับอ้าวครับว้าวครับ ขออนุญาตลงครับหมุนกล้องแป๊บนึงครับครับ ขออนุญาตนั่งเลยครับ ตัวใหญ่มากครับ ครับ ถือว่าเป็นการ ใช้บริการช้างครับแล้วก็จะได้เลี้ยงช้างด้วยครับ ทุกคนก็ happy ครับ คนนั่งช้างก็ไม่ happy ครับ ช้าง happy ครับคนเลี้ยงช้างก็ happy ครับถือว่าได้ เงินเข้ามาครับสนับสนุนครับ ดูปริมาณรถครับทางนู้นครับนะครับรถมาเยอะมากครับ เป็นวันอาทิตย์ที่คนเข้ามาเที่ยวในเมืองหลายเเพราะว่าดู เดี๋ยวจบ วันงาน4วันหนึ่งว่างหลังจะมาไปปลายเดือนครับต้นเดือน ธันวาก็จะเป็นงาน ในเมืองครับจัด งานยิงยศยอฟ้าครับ นี่ครับเป็นสิ่ง ที่นักท่องเที่ยวชอบครับนี่ครับปั่นจักรยานชมเมืองครับ ได้บรรยากาศได้สุขภาพครับเป็นสิ่งที่โอเคครับ สังเกตครับ นักท่องเที่ยวจะมาเยอะมาก ท่านจะเป็นครับปั่นจักรยานมีความสุขครับ เดี๋ยวเขาเดินไปดูไหมครับ ดูว่า ตรงวังช้าง ตรงนี้เป็นวังครับ ครับ เดินไปลบไปครับ เลยต้องระวังช้างนะครับ ถ้าใครที่จะเข้ามาไทยอ่ะครับต้องระวังนะเพราะว่า คือ คนเราเดินได้สองขาครับก็จะบ่เร็วสู้ช้างครับต้องระวังครับ คนบังคับช้างเขาเจ้าก็ต้องดู คนอยู่บนหลังช้างเลยครับว่าใจว่าเขาจะเดินบ่ดูช้าง นี่ครับ ตัวนั้นครับ หามนะครับในคอหามครับเห็นไหมครับ ช้างเยอะมากครับโอ้ครับ นี่ครับห้ามเข้าพื้นที่ผมจะซูมครับเราเลยซูมครับ ครับ ช้าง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  ครับเห็นไหมครับเยอะมากครับ ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่นักท่องเที่ยวเขามาใช้บริการเยอะนี่ครับ เดี๋ยวเขาจะออกไปทางนู้นครับไปทางวัด เลาะไปครับเลาะไปครับ ญาติเดินเลาะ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 ขอญาติเดินครับ เป็นการเดินชมครับ เดินชมแถวบึงพระรามครับ ไกลกับ วิหารองค์พระมงคลครับ ตอนนี้ก็จะมีสวนหย่อมแล้วก็มีสระน้ำให้ สดชื่นครับ ที่เฮามาเที่ยวตอนกลางวันครับบ่ได้มาตอนคืนครับ แต่ว่า มาแนะนำสถานที่ตอนกลางวันให้ครับ ตรงที่เขายืนนี่ก็ บางคนอาจจะเคยมาครับ คุณแผนครับ เดี๋ยวให้ดูไม่ให้ดูตอนกลางวันครับบางคนอาจจะ มาเที่ยวตอนคืนครับแต่ว่าตรงนี้จะมาตอนกลางวันครับ สวยสดงดงามน่าท่องเที่ยวไหม ครับ สวยๆครับ ไม่ต้องไปไกลครับมาในเกาะเมืองอยุธยาเลย ครับ ข้ามสะพานครับ สวยครับตรงนี้ครับถ่ายรูปมาสรุป อากาศเย็นจากน้ำที่พัดขึ้นมาครับและต้นไม้ครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นโซนคุ้มคุณแผนนะครับ อากาศจะมีเลื่อนไทยครับ มาเที่ยวครับ ข้างบนนี่ก็จะเป็นหลอดไฟใส่ซุ่มไว้ครับ ให้ความเย็นครับ เดี๋ยวเราเดินดูไปแล้วครับ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศตอนวันก็จะได้สีเขียวครับ ตอนคืนก็จะได้สีหลอดไฟครับแล้วก็สี จะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ สีของ กลางคืนครับจะความมืดกับหลอดไฟก็เป็นสีอย่างหนึ่งถ้าตอนวันเขาก็จะได้สีเขียวของต้นไม้ครับ คือว่าเลือกเอาครับ กับในโซนบึงแผนครับ สระบัวครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะไปตรงนี้ครับ โอเค บรรยากาศนักท่องเที่ยวเยอะจริงครับแล้วก็ คนมาถ่ายวิดีโอเหมือนผมนี่ครับก็เยอะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าอยุธยาเนี่ยครับ สิมีแหล่งท่องเที่ยวมีให้ชมมากมายหลายจุดครับ แล้วก็ บ่ต้องขี่รถไปไกลครับเพราะว่า เป็นเมืองที่บ่ใหญ่มากครับแต่ว่าอัดแน่นไปด้วยคุณภาพ เล็ก แต่ใหญ่เล็กเล็กแต่ คุณภาพคับแก้วครับประเภทนั้นครับ นี่ครับ นี่ส่วนหนึ่งครับ ช้างเยอะครับคนมาเที่ยว ตรงนั้นครับ วัดพระรามครับ นี่ครับมาดูพามาดูตอนกลางวันครับว่า คนจะมาเที่ยวเยอะขนาดไหนครับนักท่องเที่ยวต่างชาติครับ บางคนอาจจะเดินดูไปเรื่อยๆครับ บางคนอาจจะ ปั่นจักรยานครับ บางคนอาจจะมารถทัวร์บางคนอาจจะไปสามล้อแล้วแต่ ความชอบครับ กะเดินก็ต้องระวังหนึ่งรถมั่งครับช้างมั่งครับเพราะว่า ตอนนี้เป็นบึงพระรามครับฝั่งนู้นก็เป็นวัดพระรามครับ กลางคืนที่จะก็จะมีงานครับมีเขาพามาดูตอนกลางวันครับเพราะ ว่าบรรยากาศตอนวันจะเป็นแบบไหนกลางคืนเป็นแบบไหนครับส่วนนี้ก็ นักท่องเที่ยวครับ ก็ มานั่งช้างชมเมืองครับ เป็น สิ่งที่ ทำให้นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวตรงนี้ครับคือหนึ่งนั่งช้างครับ คนต่างชาติเขาจะมักมานั่งช้างแล้วก็ชม วิวมุมสูงครับ นู่นครับ พระปรางวัดพระรามครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจครับวันนี้ครับเพราะว่า นี่ครับเอามาดูตอนวันครับ สุดยอดครับ ดูนักท่องเที่ยวครับ มาเที่ยวเยอะขนาดไหนดูเลยครับ ตอนเย็นน่าจะเป็น วันขึ้นวันนี้น่าจะเป็นขึ้นวันสุดท้ายของงาน สี่วัดหนึ่งวังครับถ้าผมจำบ่ผิดน่าจะเป็น วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ17ครับ นี่ครับ17ครับ วันที่17เป็นวันสุดท้ายครับ ถ้าตรงวัด พระรามครับวัดพระรามครับจะมีงานครับว่าตรงไหนครับ ตลาดย้อนยุคการแสดงหนังใหญ่โดยโรงเรียนสิงห์บุรี การแสดงเพลงเรือโดยครับ และวัดมหาธาตุครับวัดมหาธาตุก็จะมีตลาดนานาชาติย้อนยุคครับสาธิตช่างไทยการแสดงดนตรีไทยครับ ถ้าวัดชัยครับก็จะไกลนะครับ ตลาดย้อนยุคเหมือนครับ การแสดงปีวงพาทย์ครับ วัดราชบูรณะใกล้ๆวัดมหาธาตุครับก็จะมีครับ การแสดง ละครลิงอ้าวครับละครลิงครับ แต่งชุดไทยโบราณครับ พระราชวังจันทร์เกษมนะครับ แต่งชุดไทย ชาววังพระชม ส่วนขึ้นหอ สายมูต้องมาโอ้ครับโอ้นวดแผนโบราณก็มีครับ ครับโอ้ครับ น่าสนใจครับ ครับอันนี้เป็นงานวันสุดท้ายครับ วันที่17ครับนี่ครับตามแผนที่ครับ ตามแผนที่ก็จะเห็นว่า สามวังก็ สามวัดกับหนึ่งวังก็อยู่ใกล้กันครับแต่ว่าวัดชัยนะครับก็จะไกลหน่อยกะเลือกเอาครับว่าการเดินทางครับอย่างที่บอกครับ ก็จะ ถ้าเลือกที่เดินทางไปหลายหม่องก็รถจะติดเพราะว่าเป็นวันท่องเที่ยวคนก็มาเที่ยวครับนี่ครับ แต่วันบรรยากาศก็ถ้าได้เปิดกับก็5 โมงเย็นครับ มาประมาณ5 โมงเย็นเพราะว่าแดดยังแรงครับ ครับนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวครับเริ่มครับไหลมาบ่ขาดสายครับ ก็ ส่วนนี้ก็จะเดินใช้วิธีเดินเที่ยวครับเพราะว่าบ่ไกลครับเดินข้าม สวนสาธารณะไปครับเดินข้ามบึงพระรามไปฝั่งวัด มหาธาตุครับ มีนักท่องเที่ยวครับเข้าไปเที่ยวข้างในครับ ว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่ การท่องเที่ยวที่บูมมากครับ ถ้าใครอยากชอบตอนเย็นก็มาตอนเย็นนะครับ โอกาสมาเที่ยวตอนแรกนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ จะดูบรรยากาศแถววัดพระรามกับบึงพระรามครับแถวโซนใกล้ๆนี่แล้วก็ พะเนียดช้างเป็นหลักครับ ได้ดูว่า บริเวณนี้ตอนวันจะเป็น รูปแบบไหน ถ้าใครอยากมาเที่ยวตอนคืนก็ มาอีกแบบนึงครับตอนวันได้สีเขียวครับสีเขียวต้นไม้ทุกอย่าง ตอนคืนก็จะได้แสงไฟ ก็จะ ภาพมันก็จะออกคนละภาพครับ นี่ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากติดตามช่องดูดีมีสาระนะครับเดี๋ยวจะพา ชม รอบๆเมืองพระนครศรีอยุธยาครับ จังหวัด มรดกโลกครับจังหวัดที่มีมรดกโลก เยอะมากๆเป็นทั้งจังหวัดครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ